วันนี้มาดูแนวคิด คันนาทองคำ แนวคิดคันนาทองคำคือการปรับเปลี่ยนพื้นที่ นาแบบนี้นะครับ ปรับเปลี่ยนพื้นที่นาให้มี คันนาที่มีขนาดกว้าง นี่คือคันนาที่มีขนาดกว้าง 4 เมตร นะครับ ขนาดกว้าง 4 เมตร แนวคิดคันนาทองคำนั้น ก็คือการเน้นการปลูกต้นไม้ ในคันนานะครับ เป้าหมายของการปลูกก็คือ ปลูกต้นไม้สูงกลางเตี้ยนะครับ สูงกลางเตี้ยเรียดินกินหัว นะครับ เพื่อสร้าง อุณหภูมิที่เหมาะสมให้กับโลกใบนี้ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยนะครับ นี่นะครับก็มีทั้ง ต้นยางนา ต้นแดง ต้นสะเดา ต้นสักนะครับสลับกันไป นี่คือ ต้นแดงนะครับ นี่คือต้นแดงที่ ปลูกโดยมี ผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่าก็ จะปลูกชิดติดกับต้นแดงนะครับ โดยมีต้นแดงเป็นพี่เลี้ยง นะครับ ก็จะมีแบบนี้นะฮะผสมผสานกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่มาปลูกต้นไม้เพื่อหวังเรื่องไม้ใช้สอยในอนาคตนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ เริ่มปลูกในปี 2563 นะครับ ก็ ผ่านมาประมาณ 5 ปีก็ได้ยางนา ได้ต้นแดงได้ต้นไม้ที่ สูงประมาณนี้นี่นะครับ สูงพอสมควรนะครับ สูงพอสมควร สำหรับต้นที่อยู่ระยะล่างนี้ ก็เป็นการปลูกแซมนะครับ ก็เป็นการปลูกแซมเพิ่มเติม นะครับ ในส่วนที่ ตายไปนะครับ ก็มีการปลูกแซมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นยางนา หรือต้นสักนะฮะต้นสักก็จะเห็นว่าสูงสวยทีเดียวนะครับ สำหรับต้นสักนี่ฮะ นี่คือคันนาทองคำอายุ 5 ปีนะครับ ก็จะได้สวยประมาณนี้ นะครับ ก็ถือว่า ให้ร่มเงา นะครับ ถามว่าปลูกต้นไม้แล้วได้อะไร สิ่งสำคัญที่สุดคือการได้ร่มเงา นะครับ การได้ความ สุขของคนปลูกต้นไม้ได้อุโมงค์ต้นไม้ สำหรับบริเวณนี้นะครับ ปลูกมา 5 ปีก็จะเห็นว่า เริ่มให้ผลผลิตบางอย่างแล้วนะครับ โดยเฉพาะเห็ด นะครับ บริเวณนี้ก็เริ่มมีเห็ดระโงกนะครับ เริ่มมีเห็ดระโงกงอกขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ ส่วนต้นนี้นะครับ ดูใบนะครับดูใบ ก็เหมือนคล้ายๆต้นยางนา แต่ว่า ต้นนี้ไม่ใช่ต้นยางนานะครับ เป็นต้นกระบาก นะครับ ต้นกระบากที่มีการหยดเชื้อเห็ดเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ ระหว่างต้นยางนากับต้นกระบากก็หลายคนบอกว่า ต้นกระบากจะให้เห็ดระโงกเร็วนะครับ ก็ แปลงนี้ก็มีการทดสอบนะครับณขณะนี้ ผ่านมา5ปีนะครับ ก็ปีนี้เป็นปีแรกที่ ได้เห็ดระโงกมานะครับ นี่นะครับ ได้เห็ดระโงกมานอกจากได้เห็ดระโงกนะครับ ก็ได้อุโมงค์ต้นไม้นะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ มานาแต่ละทีก็มีความ ร่มรื่นนะครับ มานาแต่ละทีก็มีความร่มรื่น นะครับ อากาศดีนะครับ ก็เริ่มมีสปอร์มีเชื้อเห็ดนะครับ บริเวณคันนานอกจาก จะมีต้นไม้แล้วสิ่งหนึ่งที่ได้ก็คือมีต้นหญ้านะครับ มีหญ้าเห็นไหมครับ หญ้าก็ให้วัวควายนะครับ สามารถ สลับสับเปลี่ยนมาตัดให้วัวควายได้ นี่นะฮะต้นกระบากต้นนี้ สองต้นนี้เป็นต้นกระบากนะฮะก็จะแตกต่างจากต้นยางนาเห็นไหมครับ ต้นกระบากนี้มาปลูกซ่อมปลูกเสริมภายหลัง แต่ว่าก็โตเร็วนะฮะถือว่าโตเร็ว ฝั่งนี้เป็นต้นมะฮอกกานีนะครับ มะฮอกกานีก็ ค่อนข้างที่จะเป็นไม้ที่โตเร็วพอสมควร นะครับสำหรับมะฮอกกานี นี่ครับก็ให้ชมบรรยากาศนะครับว่า ปลูกต้นไม้5ปี จะมีความร่มรื่นขนาดไหน แล้วก็จะเกิดมูลค่าในอนาคตอย่างไร นะครับ ก็ สำหรับคนที่ชอบไอเดีย การปลูกต้นไม้ในรูปแบบคันนาทองคำนะนี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่มีความสนใจเห็นไหมครับฝั่งนี้ปลูกค่อนข้างรอดนะฮะเห็นไหมครับ ต้นยางนาสลับ ยาวไป สุดแนวนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ ยางนาก็ไม่รอดนะครับ ยางนาก็ไม่รอดก็อาจจะมีการต้องปลูกเสริมนะครับ ให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ นี่คือ ต้นที่มาปลูกเสริม ก็นี่ฮะโตประมาณนี้นี่นะครับ5ปีนะครับ5ปีได้ไม้ขนาดนี้ ก็ถือว่า ดีนะครับ ถือว่าดีพอสมควรแล้วก็เติบโตเร็วนะฮะเดี๋ยวสักครู่ฝั่งนี้ ก็น่าจะมีเห็ดระโงกนะครับ น่าจะมีเห็ดระโงก ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่านอกจากได้ความร่มรื่นได้แหล่งอาหารได้พลังงานได้ฟืนได้ถ่านแล้ว นะครับ ก็ จะได้เห็ดด้วยนะครับ ได้ความร่มรื่นได้ลดอุณหภูมิของโลกนะครับ เห็นไหมครับ ก็อัปเดตนะครับ แปลง5ปี ก็จะได้ต้นไม้ประมาณนี้นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ พบท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ